สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้พบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะพามากินของดังย่านวงเวียนใหญ่นะคะ ก็คือหอยแครงที่เรารักค่ะ วันนี้เราก็มาจอดที่ศูนย์การค้าตรงนี้นะ มันจอดฟรีได้สามชั่วโมงค่ะ ข้ามถนนแบบ ตัวแบบใหญ่ๆอวบๆเลยอ่ะทุกคน
ทานแบบไหนดีครับสุกหรือไม่สุก
ทุกคนตัวใหญ่มากเอาสุกประมาณสักแปดสิบเปอร์เซ็นต์ก็ได้ค่ะให้ให้มีเลือดหน่อย
ได้ครับ ทั้งสองจานเลยนะครับ
ใช่ค่ะ อันนี้คือหอยนี่คือแบบตัดให้ทุกตัวเลยใช่ไหมเนี่ย
หอยมาจากฟาร์มอยู่แล้วครับ
อ๋อจะปลาขาวมากเลยไม่มีหินดินอะไรเลย แล้วเดี๋ยวไปรอกินกันว่าจะเป็นยังไงนะคะ หอยแครงมาแล้วค่ะดูใกล้ๆ
ร้านนี้ชื่อร้านอะไรครับ
หอยแครงเจ๊ภาค่ะ ให้ดูความแบบหอย คือหอยเขาไม่มีแบบ ไม่มีดินไม่มีอะไรเลยอ่ะ เมื่อกี้ถามเขาเขาบอกว่ามาจากฟาร์มเลยนะคะ ตัวใหญ่นะเนี่ย ดูสิ น้ำจิ้มดูน้ำจิ้มเขาก็จะมาเป็นแบบ เป็นซีฟู้ดแล้วก็มีแบบถั่วคน ขอชิมน้ำจิ้มก่อนได้ปะน้ำลายจะแตกแล้วอ่ะ น้ำจิ้มจะมีความแบบ เป็นซีฟู้ดแต่เป็นซีฟู้ดแบบออกหวานๆใส่ถั่วหน่อยอะไรเงี้ย อันนี้เราสั่งให้เขาสุกแบบแปดสิบเปอร์เซ็นต์ให้มันแบบเป็นเลือดสุกๆนิดนึง รู้สึกว่ามันสุกเกินไปแล้วมันไม่อร่อยอ่ะ อืม ไม่คาวเลย ไม่รู้ว่าไม่คาวเพราะว่าเราจิ้มซีฟู้ดหรือเปล่าเดี๋ยวลองกินหอยเปล่าๆดู ว่ามันแบบ จะคาวไหมนะลองกินหอยแบบไม่จิ้มซีฟู้ดนะคะทุกคน อืม ไม่คาวเลยอร่อย อันนี้ที่เราสั่งมาจานละหนึ่งร้อยบาทนะคะ อร่อย ตอนแรกนึกว่าคนจะเยอะแล้วเนี่ยแต่วันนี้ไม่มีคนเลยโต๊ะข้างๆก็ไม่มีคน แต่น้ำจิ้มอ่ะแอบรู้สึกว่า อยากให้มีแบบไม่ใส่ถั่วด้วยแต่ไม่รู้เขามีหรือเปล่าเดี๋ยวเราลองไปขอดูถ้าไม่ใส่ถั่วมันจะเป็นแบบซีฟู้ดจ๋าไปเลย มันจะแบบรู้สึกถึงความซีฟู้ดกว่าลองชิมไหมตากล้องอ่ะลองชิมไหม อ่ะตากล้องเปิดหน่อยแต่เหมือนเต้น่าจะไม่ชอบถั่วเนาะ
อืมติดถั่วไหมครับ
เออ
อืมเผ็ด
ก็เลยเดี๋ยวเราเราจะถามเขาว่ามันมีเป็นแบบ
จิ้มเผ็ด
ไม่มีถั่วหรือเปล่า
อืม อืมอร่อยอร่อยจริง
อร่อยเนาะ
อร่อย
หอยสดมากเลยอ่ะ นี่ขอน้ำจิ้มแบบไม่มีถั่วมาแล้วลองชิมน้ำจิ้มที่ไม่มีถั่วดูเมื่อกี้ไปถามแต่ขอบอกว่าขอน้ำจิ้มไม่มีถั่วได้ไหมคะเขาบอกว่าสั่งกี่จานคะบอกสั่งสองจานเขาก็เลยให้มา แต่จริงๆเขาน่าจะแยก มาให้ตั้งแต่แรกเนาะว่าแบบมีถั่วไม่มีถั่ว อืม แต่รู้สึกว่าแบบไม่มีถั่ว น้ำจิ้มมันจะเค็มกว่าเค็มกว่าเยอะเลยอ่ะ แซ่บ
Okay.
เหมือนขึ้นสวรรค์อะใส่เอฟเฟกต์ด้วยนะ ตอนนี้ก็ดูค่ะใกล้หมดเป็นที่เรียบร้อย แค่นี้ จานละหนึ่งร้อยบาท แต่ว่าที่ดูรีวิวในเน็ตอะเมื่อก่อนเหมือนตอนแรกเขาบอกว่าหกสิบบาท แล้วก็มาเป็นแปดสิบ แต่ว่าอันเนี้ยที่เรามากินล่าสุดอะก็คือหนึ่งร้อยบาทแล้ว มันมีอันนี้ไว้ให้ด้วยอะ เอาไปล้างมือใช่ปะ
มีเก็บไว้ไว้
วันนี้มากับน้องชายแล้วก็ป๊านะคะ เป็นไงคะ
อร่อยสดมาก ตัวใหญ่ด้วย
สะอาด อ๋อสะอาดมาก สั่งเพิ่มมาจานที่สาม จานนี้หอยใหญ่มาก แต่ว่าส่วนตัวชอบน้ำจิ้มแบบนี้นะ น้ำจิ้มแบบที่มันมีถั่ว รู้สึกว่ามันเผ็ดแล้วก็แบบหวานๆจะมานับหอยกันนะคะ ว่าหนึ่งร้อยบาทเนี่ยได้ประมาณกี่ตัว ได้ประมาณสิบห้าตัวนะคะทุกคนประมาณหนึ่งร้อยบาท อร่อยมากเลยทุกคนอย่าลืมตามมากินกันนะคะ เราอยู่ตอนนี้ร้านจะอยู่ข้างห้างโรบินสันลาดย่าซอยหนึ่งค่ะ อยู่ติดถนนเลย พอเลยแยกวงเวียนใหญ่ป้าตรงนี้แยกวงเวียนใหญ่มา พอตรงเข้ามาโรบินสันจะอยู่ฝั่งซ้าย ก็ถึงเลย วันนี้ขอตัวไปกินก่อนนะคะ บ๊ายบาย
ใครที่ชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้เฟิร์นด้วยนะคะ บ๊ายบาย
ตอนนี้เราก็เหลือแต่ซากหอย ได้ตายเป็นที่เรียบร้อย